อันนี้เป็นลูกสูบ หกสิบห้า มิลนะคะ จะให้เหรียญไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ประกบและจะได้แข็งแรงนะคะ เหรียญอันนี้ก็ประกบ หน้าหลังแบบนี้นะคะ ประกบหน้าหลังแบบนี้นะคะ เวลาใส่ที่แกนเราก็จะใส่เหรียญเข้าไปก่อนนะคะ ใส่เหรียญเข้าแกนไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยลูกสูบ แล้วก็ตามด้วยเหรียญอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกน็อตหัวท้ายเพื่อความ
แต่ทีนี้เพื่อความแข็งแรงนะคะ เราจะนำเหรียญตัวนี้ประกบลงไปกับลูกสูบก่อนที่จะประกอบ เหรียญนี้ก็จะประกบลงไปแบบนี้นะ ให้ลงร่องพอดี โดยที่เกลียวตรงนี้เป็นเกลียวสี่หุน เป็นเกลียวที่ตรงกับเพลาบริเวณนี้นะคะ ตรงกับเพลาบริเวณนี้ เราจะประกบหน้าหลังแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกสูบเนี่ยมีความแข็งแรงในการวิ่งเข้าวิ่งออกในกระบอกสูบ อันนี้ก็เป็นกระบอกสูบ นะคะ กระบอกสูบ อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปก่อนนะคะ วิธีประกอบก็คือว่าเราจะใส่ลูกสูบเข้าไปก่อน และหลังจากนั้นจึงจะยกกระบอกสูบเข้าตามนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เราจะใส่เหรียญเข้าไปก่อน ตรงนี้เราอัดประเก็นเรียบร้อยแล้ว โดยที่มียางปัดน้ำ อัดประเก็นลูกอัดเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนยางลูกอัดอันนี้ ไซส์ ไซส์มันไม่พอดีนะคะ เราตัดยาง เราตัดยางที่มันพอดีแล้วเสริมเข้าไปค่ะ เนื่องจากว่าปั๊มตัวนี้ไม่ใช่เป็นสเปคของ วี อาร์ นะคะ ไม่ใช่ปั๊มของ วี อาร์ แต่ว่าเราสามารถซ่อมบำรุงได้นะคะ ปั๊มอะไรก็ซ่อมบำรุงได้นะคะ ขอให้มีการสามารถดัดแปลงอะไรได้ หลังจากใส่ลูกสูบแล้วเราก็จะขันน็อตนะคะ ยึดให้มันแน่น นะคะ จากนั้นก็ใส่หัวล่างเข้าไปนะคะ ขยับเข้าไปให้อย่างนี้
พอดีเลย
ค่ะ พอดีเลย แล้วก็เราจะยึดน็อตเพื่อให้หัวล่างติดกับตัวปั๊ม อ่า เราก็จะขันน็อตเข้าไปสองข้างนะคะ น็อตตัวนี้ทำหน้าที่ยึดหัวล่างให้ติดกับตัวปั๊ม อันนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะคะ ที่ติดล้อถ่วงของทางวัดหทัยนเรศใช้ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนปั๊มน้ำ นี่นะคะ นี่ปั๊มน้ำที่เรากำลังซ่อมอยู่ ส่วนตัวนี้เป็นหัวบนที่เดี๋ยวเราจะประกบเข้าไปนะคะ ลิ้น การวางแผ่นลิ้นเนี่ยก็ต้องวางให้ถูกด้านนะคะ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วครึ่งค่ะ เข้านิ้วครึ่งออกนิ้วครึ่ง ปั๊มตัวนี้เป็นนิ้วครึ่งนะคะ ขับเคลื่อนด้วยสเตอร์ ใช้สเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ยึดที่ฝั่งที่เคยใช้อยู่กับมูเล่จาม อันนี้เป็นการวางแผ่นลิ้นนะคะ เราวางแผ่นลิ้นเพื่อให้น้ำอ่ะ น้ำไหลออกฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งที่มีสเตอร์อยู่ โดยที่น้ำไหลเข้าฝั่งนี้ การวางก็คือว่าสันกลางตรงนี้นะคะ ต้องอยู่แนวเดียวกับตัวปั๊ม แล้วก็ลิ้นสองฝั่งนี้อยู่ด้านบน อยู่ด้านบนและอยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นขั้นกลางนะคะ เส้นขั้นกลางจะอยู่นี้ตรงกับตัวปั๊ม แบบนี้จะทำให้น้ำเข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกฝั่งนี้ คือเมื่อถ้าเรายกแผ่นลิ้นขึ้นน่ะ เราจะเห็นว่าสันกลางจะเป็นแบบนี้นะคะ สันกลางเนี่ยจะวางอยู่บนขอบขอบของหัวล่างนี้นะคะ มันก็จะพอดีกันนะคะ ค่ะ ก็วางลงแบบนี้ วางลงท่านี้นะคะ ตัวบนต้องอยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นกั้นกลาง น้ำจะไหลออกฝั่งนี้นะคะ เข้าฝั่งนี้และออกฝั่งนี้ ฝั่งเดียวกับที่ที่มีสเตอร์นะคะ ฝั่งเดียวกับที่มีสเตอร์ หรือว่าโดยปกติฝั่งนี้ก็จะเป็นมูเล่จาน ในกรณีที่เรามีพื้นที่จำกัดเราสามารถทำให้น้ำออก ฝั่งขวาฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ออกฝั่งนี้ก็ได้ โดยการหมุนแผ่นลิ้นนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าการประกบหัว หัวบนนะคะ ให้ลงไปก็วางให้เสมอ โดย โดยที่ต้องกะระยะให้ประเก็น อยู่กับที่นะคะ อย่าให้สันกลางหนี เพราะถ้าสันกลางหนีแล้วเราจะสูบน้ำไม่ขึ้น จังหวะการที่วางหัวประกบลงเนี่ยก็มีความสำคัญมาก ต้องค่อยๆวางให้พอดีกับประเก็นนะคะ จากนั้นจึงใส่น็อตนะคะ มันมีน็อตยึดสี่ตัว ขันน็อตแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ตัว พามาดูการยึดสเตอร์นะคะ การยึดเอ่อของมอเตอร์ไซค์นะคะ ดัดแปลงเพื่อเพื่อใช้โซ่ในการขับเคลื่อน ที่เป็นมอเตอร์ที่ใช้กับปั๊มนิ้วครึ่งเมื่อกี้นะคะ ก็ยึดแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นล้อถ่วงค่ะ ล้อถ่วงเนี่ยมันเป็นการเก็บพลังงานนะคะ อันนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นสเตอร์ที่ยึดติดกับตัว ล้อถ่วง เพื่อขับเคลื่อนตัวปั๊ม ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่เส้นนี้นะคะ โซ่แบบนี้ ยึดตัวนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปยึดกับตัวนู้น จากยึดเสร็จหน้าตาก็จะคล้ายแบบนี้นะคะ คล้ายกับรุ่นนี้แต่รุ่นนี้เป็นหนึ่งนิ้ว เป็นเข้าหนึ่งนิ้วออกหนึ่งนิ้ว อันนี้เป็นล้อถ่วงเพื่อเก็บพลังงาน การหมุนก็จะคล่องตัวหมุนง่าย นะคะ อ่า มอเตอร์มอเตอร์แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมาให้พลังงานกับตัวนี้ แล้วก็จะทำให้ตัวนี้ขับเคลื่อน ตัวนี้เป็นตัวเก็บพลังงาน นะคะล้อถ่วง ก็จะตัวนี้ก็จะหมุนก็จะทำให้สเตอร์ตัวนี้หมุน หลังจากสเตอร์ตัวนี้หมุนก็จะไปขับข้อเหวี่ยงที่ข้างหลังให้ขับเคลื่อนทำให้ลูกสูบวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออก เมื่อลูกสูบวิ่งเข้าวิ่งออกทำให้ลิ้นตัวนี้ทำงาน ลิ้นเมื่อลิ้นทำงานก็จะสูบน้ำขึ้นมาได้ แล้วก็ส่งออกนะคะ หลักการทำงานของปั๊มชักก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็ประกบ มอเตอร์ ติดตั้งมอเตอร์ขึ้นไปบนตัวปั๊มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่โซ่เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัว แกนสกรูที่ยึดตรงเหล็กเส้นขามอเตอร์นะคะ ขาตั้งมอเตอร์ สามารถขยับเพื่อให้ แล้วตรงนี้เราจะขยับเพื่อให้ตัวนี้มันขึ้นสูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้ เป็นการขยับให้สเตอร์ตัวนี้มันตึงขึ้นหรือหย่อนนะคะ โดยปกติแล้วก็ไม่ตึงมากนะคะ ในการใช้สเตอร์ ในการใช้โซ่กับลักษณะสเตอร์โซ่กับปั๊มน้ำเนี่ยก็จะไม่ได้ว่าตึงมากนะคะตัวนี้เป็นล้อถ่วงเก็บพลังงานค่ะ ทำให้การหมุนของมันเนี่ย smooth แล้วก็ รื่น แล้วก็เบาแรงนะคะ อันนี้เป็นวิธีการยึดสเตอร์ติดกับตัวปั๊ม หน้าหลัง ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะยึดแบบนี้นะคะ มีน็อตสี่ตัวยึดแผ่นสเตอร์ติดกับตัวเพลากลาง ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะคะ โดยที่ ติดตั้งตัว ล้อถ่วงเนี่ยให้เข้าเข้ากับเพลามอเตอร์ จากนั้นจึงยึดสเตอร์ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งรอบการทำงานของเขาก็จะพอดีนะคะ เรียบร้อยค่ะ